ลาซาด้าเปิดรับสมัครคนมีรถ ส่งสินค้าชั่วคราว รายได้ 2,100 ต่อวัน บริษัทลาซาด้า เอ็กซ์เพรส จำกัด เป็นบริษัทในเครือลาซาด้า ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับกระบวนการขนส่งทั้งหมด เพื่อจัดส่งสินค้าด้วยความรวดเร็ว ให้กับลูกค้าที่สั่งสินค้าบนเว็บไซต์ลาซาด้า โดยล่าสุดได้มีการเปิดรับสมัครรถร่วมส่งสินค้าชั่วคราว เพื่อวิ่งงานส่งสินค้าในวันที่ 16-18 เมษายน 2563 เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ทางเพจหางาน ลาซาด้า เอ็กซ์เพรส ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดรับสมัครรถร่วมส่งสินค้าชั่วคราว ประเภทรถแท็กซี่ รถยนต์บ้าน รถ 5 ประตู และรถกระบะแคป 4 ประตู ร่วมส่งสินค้าชั่วคราวที่ศูนย์กระจายสินค้า 3 แห่ง ได้แก่ ศูนย์กระจายสินค้าบางบอน ศูนย์กระจายสินค้ารัตนาธิเบศร์ ศูนย์กระจายสินค้าสาขาสมุทรปราการ โดยวิ่งงานในวันที่ 16-18 เมษายน 2563 รายได้ประจำวันเฉลี่ยวันละ 2,100 บาท โดยบริหารค่าน้ำมันเอง ยิ่งส่งมาก รายได้ยิ่งมาก สำหรับผู้ที่สนใจสมัครรถร่วมส่งสินค้ากับทาง ลาซาด้า เอ็กซ์เพรส ชั่วคราว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ